นี่เวลาเขาปลูกแตง พอแตงเกิดแล้วเขาก็ไปกำใส่หลุมแตงได้เลยค่ะ มันสิบ่เปื่อยเนาะค่ะเนาะ สิบ่เปื่อยก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอาถ้าเขาเอาหมูออกไปแล้ววันนี้มันสิแห้งนะคะ ที่นี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนช่วยดีก็อย่างค่ะนี่ ขุดเป็นบ่อค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลาบ่แห้งนะคะ ถ้าเขาไปเอาแต่ขี้หมูล้วนๆน่ะมันสิแห้ง ทีนี้เขาก็ผสมใบไม้ใบหยัง กวดใบไม้มาเขาก็มาเทลงเนาะค่ะเนาะ กวดใบไม้ใบหยังอัน เอามาใส่ในหลุมมันนะคะนั่นแหละ ทีนี้พอเวลานี้เขาก็มาขุดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เวลาเขาปลูกแตง พอแตงเกิดแล้วเขาก็ไปกำใส่หลุมแตงได้เลยค่ะ มันสิบ่ เปื่อยเนาะค่ะเนาะ สิบ่เปื่อยก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอามันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอา มันสิขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะคะ ตัวที่ใดอันมันหล่นไปก็คือหล่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตัวอยู่ในหลุมในบ่อมันก็ บ่ได้มักนะคะ นี่ใบไม้ใบหยังก็มาใส่เนาะค่ะเนาะงามไปจ้ะพี่น้อง นี่ มันเป็นรุ่นๆล้วนเลยเด้ค่ะ เห็นบ่ดำดีน้ำ <laughs> มันบ่มีแก๊สดอกค่ะจ้ามันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอา บ่อเนาะค่ะเนาะนี่ ขุดเป็นบ่อไว้ที่นี่มันพอเวลานี้แม่นั่นสิเอาใบไม้มันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะแม่นั่นสิมาขุดเอาค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลาบ่ได้มักนะคะ นี่ใบไม้ใบหยังก็มาใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่พุทราใส่แตงเนาะค่ะเนาะ น้ำมันไหลลงมามันก็สิเปื่อยดีนะคะนี่ ใบไม้มันก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นจังสี่จังมันสิบ่เป็นมันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะแม่นั่นสิมาขุดเอาค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลา ทีนี้มันก็สิล้วนสวยงามนะคะ มันสิเป็นแบบว่าอัน ฝุ่นที่ว่ามันแก๊สมันบ่มีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้า พอนะคะเนาะ ขุดเป็นบ่อไว้ที่นี่มันพอเวลานี้แม่นั่นสิเอาใบไม้ กวดใบไม้ใบหยังอัน เอามาใส่ในหลุมมันนะคะนั่นแหละ ทีนี้พอเวลานี้เขาก็มาขุดขึ้นเนาะค่ะเนาะ บ่อเนาะค่ะเนาะนี่ ขุดเป็นบ่อไว้ที่นี่มันพอเวลานี้แม่นั่นสิเอาใบไม้ถ้าเขาเอาหมูออกไปแล้วแบบนี้มันสิแห้งนะคะ ที่นี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนช่วยดีก็อย่างค่ะ ขุดเป็นบ่อคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้า บดนะคะ ถ้าเขาหมักไว้ พอเวลาเขาไปใส่ผักมันก็สิงามไว้นะคะ มันบ่คือขี้หมูไอ้ อันนั้นได้ค่ะมุ่นแปลว่าที่เขา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาขวดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นฝุ่นขี้หมูนะคะเป็นฝุ่นอัน หมูเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ที่นี่พอเวลา มันสิขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะคะ ตัวที่ใดอันมันหล่นไปก็คือหล่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตัวอยู่ในหลุมในบ่อมันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอา เตรียมเสียวเป็น ใส่แปลงฟักนะคะนี่ อันนี้เพิ่นผสมแล้วได้ค่ะนี่เอาอันนี้มาหมักไว้นะ ใส่พุทราใส่แตงเนาะค่ะเนาะ น้ำมันไหลลงมามันก็สิเปื่อยดีนะคะนี่ ใบไม้มันก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นจังสี่จังมันสิบ่เป็น มันสิขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะคะ ตัวที่ใดอันมันหล่นไปก็คือหล่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตัวอยู่ในหลุมในบ่อมันก็ งามไปจ้ะพี่น้อง นี่ มันเป็นรุ่นๆล้วนเลยเด้ค่ะ เห็นบ่ดำดีน้ำ <laughs> มันบ่มีแก๊สดอกค่ะจ้า มันสิขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะคะ ตัวที่ใดอันมันหล่นไปก็คือหล่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตัวอยู่ในหลุมในบ่อมันก็ เต็มนะคะขุดใส่รถเข็นแล้วนะคะ อันนี้ก็สิมาทำเป็นผสม เพื่อที่ไปใส่อัน พุทรานะคะนี่มันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะไม่นั่นสิมาขุดเอา มันสิขุดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะคะ ตัวที่ใดอันมันหล่นไปก็คือหล่นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตัวอยู่ในหลุมในบ่อมันก็ ถ้าเขาเอาหมูออกไปแล้วแบบนี้มันสิแห้งนะคะ ที่นี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนช่วยดีก็อย่างค่ะ ขุดเป็นบ่อ กวดใบไม้ใบหยังอัน เอามาใส่ในหลุมมันนะคะนั่นแหละ ทีนี้พอเวลานี้เขาก็มาขุดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาเอาหมูออกไปแล้วแบบนี้มันสิแห้งนะคะ ทีนี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนช่วยดีก็อย่างค่ะ ขุดเป็นบ่อค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลาเนาะค่ะเนาะนี่ ขุดเป็นบ่อไว้ที่นี่มันพอเวลานี้แม่นั่นสิเอาใบไม้มันก็สิมักดีนะคะล้วนดี นี่ค่ะแม่นั่นสิมาขุดเอา เต็มนะคะขุดใส่รถเข็นแล้วนะคะ อันนี้ก็สิมาทำเป็นผสม เพื่อที่ไปใส่อัน พุทรานะคะนี่เคยบ่แห้งนะคะ ถ้าเขาไปเอาแต่ขี้หมูล้วนๆน่ะมันสิแห้ง ทีนี้เขาก็ผสมใบไม้ใบหยัง กวดใบไม้มาเขาก็มาเทลงเนาะค่ะเนาะเคยบ่แห้งนะคะ ถ้าเขาไปเอาแต่ขี้หมูล้วนๆน่ะมันสิแห้ง ทีนี้เขาก็ผสมใบไม้ใบหยัง กวดใบไม้มาเขาก็มาเทลงเนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้มักนะคะ นี่ใบไม้ใบหยังก็เอามาใส่เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลาทีนี้เวลาเขาปลูกแตง พอแตงเกิดแล้วเขาก็ไปกำใส่หลุมแตงได้เลยค่ะนี่ มันสิบ่เปื่อยเนาะค่ะเนาะ สิบ่เปื่อย กวดใบไม้ใบหยังอัน เอามาใส่ในหลุมมันนะคะนั่นแหละ ทีนี้พอเวลานี้เขาก็มาขุดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้มันก็สิล้วนสวยงามนะคะ มันสิเป็นแบบว่าอัน ฝุ่นที่ว่ามันแก๊สมันบ่มีแล้วนะคะ ค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ แม่นั่นเอาพวกใบไม้ใบหยังมาใส่ ให้หมูน้ำหมูไหลลงมาตรงนี้เนาะค่ะ ทีนี้พอเวลาเขาเอาหมูออกไปแล้ววันนี้มันสิแห้งนะคะ ทีนี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนสวยดีขึ้นอย่างค่ะนี่ ขุดเป็นบ่อ เตรียมเสียวเป็น ใส่แตงฟักนะคะนี่ อันนี้เพิ่นผสมแล้วได้ค่ะนี่ เอา อันนี้มาหมักไว้นะเลยบ่แห้งนะคะ ถ้าเขาไปเอาแต่ขี้หมูล้วนๆน่ะมันสิแห้ง ทีนี้เขาก็ผสมใบไม้ใบหยัง กวดใบไม้มาเขาก็มาเทลงเนาะค่ะเนาะ เตรียมเสียวเป็น ใส่แตงฟักนะคะนี่ อันนี้เพิ่นผสมแล้วได้ค่ะนี่ เอา อันนี้มาหมักไว้นะงานไปจ้ะพี่น้อง นี่ มันเป็นรุ่นๆล้วนเลยเด้ค่ะ เห็นบ่ดำดีน้ำ <laughs> มันบ่มีแก๊สดอกค่ะ จ้า เตรียมเสียวเป็น ใส่แตงฟักนะคะนี่ อันนี้เพิ่นผสมแล้วได้ค่ะนี่ เอา อันนี้มาหมักไว้นะเลยบ่แห้งนะคะ ถ้าเขาไปเอาแต่ขี้หมูล้วนๆน่ะมันสิแห้ง ทีนี้เขาก็ผสมใบไม้ใบหยัง กวดใบไม้มาเขาก็มาเทลงเนาะค่ะเนาะกดนะคะ ถ้าเขาหมักไว้ พอเวลาเขาไปใส่ผักมันก็สิงามไว้นะคะ มันบ่คือขี้หมูไอ้ นั้นได้ค่ะมุ่นแปลว่าที่เขาคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้า งานไปจ้ะพี่น้อง นี่ มันเป็นรุ่นๆล้วนเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ดำดีน้ำ <laughs> มันบ่มีแก๊สดอกค่ะ จ้าทีนี้เวลาเขาปลูกแตง พอแตงเกิดแล้วเขาก็ไปกำใส่หลุมแตงได้เลยค่ะ มันสิบ่เปื่อยเนาะค่ะเนาะ สิบ่เปื่อยเขาเอาหมูออกไปแล้ววันนี้มันสิแห้งนะคะ ทีนี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนซุยดีคือหยังค่ะ ขุดเป็นบ่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาขวดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นฝุ่นขี้หมูนะคะ เป็นฝุ่นอันหมูเนาะค่ะเนาะ ทีนี้มันก็สิร่วนซุยงามนะคะ มันสิเป็นแบบว่าอันฝุ่นที่ว่ามันแก๊สมันบ่มีแล้วนะคะ ถ้าเราเอาหมูออกไปแล้วบัดนี้มันสิแห้งนะคะ ทีนี้มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ขุดเป็นบ่อไว้ ดินร่วนซุยดีคือหยังค่ะ ขุดเป็นบ่อค่ะเนาะ